ก่อนจะไปดูคลิปนี้นะครับพี่ก็มีเว็บไซต์จำหน่ายดีเกม Roblox map Blox Fruits มาแนะนำนะครับต้องนี่เลย kaitun-shop มีทั้งบริการกดผล game pass ถาวรนะครับผมนี่นะครับลองมาเลือกซื้อกันได้นะครับและบริการกด game pass นะครับผมใน map Blox Fruits ก็มีทุกอย่างเลยนะครับผมดาบโยรุคูณ2 mastery มีหมดเลยนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวจะมาซื้อให้ดูนะครับผม ID ไก่ตันมังกรถาวร199 บาทนะครับกดซื้อสินค้าตัวนี้ได้เลยนะครับผม199 บาทนะครับจากนั้นนะครับผมทำการกดสั่งซื้อไปเลยนะครับผมแล้วก็กดซื้อไปเลยเรียบร้อยนะครับผมกดซื้อสินค้าสำเร็จเดี๋ยวเรากดรับ ID กันเลยนะครับนี่นะครับผมก็จะเป็น ID นะครับผมที่เราสุ่มได้มาเมื่อกี้นะครับผมไก่ตันมังกรถาวรนะครับเดี๋ยวตามเข้าไปดูใน ID กันเลยนะครับผมว่าจะเข้าได้จริงหรือเปล่าโอเคครับนี่ก็จะเป็น ID นะครับผมที่เราสุ่มได้จากเว็บ kaitun-shop นั่นเองนะครับเดี๋ยวพี่จะมารีวิวให้ดูนะครับว่าได้อะไรมาบ้างอันดับที่1นะครับผมเราจะได้เป็นการันตี7หมัดนะครับผมซึ่งตอนนี้นะครับพี่ใช้เป็น Dragon Talon อยู่นะครับแล้วก็อันดับที่2นะครับผมจะเป็นมังกรถาวรนะครับผมซึ่งจะมาเป็นเหรียญให้เราแบบนี้นะครับโหดมากนะครับแล้วก็จะเป็นดาบเทพๆแบบนี้นะครับโยรุ2ดาบแบบนี้นะครับผมตึงๆเลยนะครับผมลิงก์เว็บก็จะอยู่ใต้คลิปนะครับผมสำหรับใครนะครับผมที่อยากไปซื้อนะครับรีบไปจัดกันนะครับก่อน ID จะหมดฝากร้านไว้ด้วยนะครับ
โอเคนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมอยู่ผมโอเคนะครับก็ วันนี้ครับผมจะมาแจกโปรแกรม Lossless Scaling นะครับซึ่ง เป็นโปรแกรมที่ช่วยเพิ่ม frame rate นะครับผมให้กับเกมที่เราเล่นนะครับผมก็ วันนี้ครับเกมที่ผมจะมาลองใช้นะครับก็จะเป็นเกม Batman Arkham Knight นะครับผมซึ่งก็เป็นเกมเก่าแล้วแหละนะครับแต่ว่า ภาพยังสวยอยู่นะครับแล้วก็ บางจังหวะก็เฟรมร่วงเฟรมตกนะครับกินสเปคไปบ้างนะครับผมก็เลยจะมา ลองใช้โปรแกรมนี้กับเกมนี้ดูนะครับผมโอเคก็ อันดับแรกนะครับผม ให้เราโหลดโปรแกรมมานะครับผมหน้าตาก็จะเป็นรูปเป็ดนะครับตอนโหลดมาจะเป็นไฟล์ zip นะครับผมให้เราทำการแตกไฟล์ออกมานะครับผม ก็ขออภัยที่ผมไม่ได้ทำการแตกไฟล์ดูนะเพราะว่าผมลบไฟล์ไปแล้วนะครับก็ ลิงก์โหลดก็จะอยู่ใน Discord นะครับผม พอเราได้มาแล้วเราก็ทำการแตกไฟล์นะครับเราก็จะได้อันนี้มานะครับผม Lossless Scaling 3.0.0.1 นะครับผมก็กดเข้าไปนะครับผมแล้วก็ทำการ ดับเบิลคลิกไฟล์นี้นะครับผม Registry นะครับผมแล้วกด yes นะครับ แล้วก็กด yes ตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับผม ซึ่งผมจะไม่ทำการกดนะครับผมแต่ว่าถ้าใครโหลดครั้งแรกก็กดนะครับ พอกดเสร็จแล้วนะครับผมให้เราทำการเข้าโปรแกรมได้เลยนะครับ Lossless Scaling นะครับผมนี่ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมโปรแกรมก็จะเป็น รูปเป็ดแบบนี้นะครับนี่ ก็วิธีการใช้ก็ง่ายๆเลยนะครับให้เรามาดู นี่ครับผม Frame Generation นะครับผมอันนี้จะเป็นฟังก์ชันหลักที่เราจะใช้กันในวันนี้นะครับผมโอเค ก็ Type นะครับแล้วให้เราปรับเป็น 3.0 นะครับเพราะว่าเป็นเวอร์ชันที่ใหม่ที่สุดแล้วก็ดีที่สุดด้วยนะครับผมแล้วก็โหมดนะครับผมจะมีให้เลือกแต่ x2 x3 x4 นะครับผมก็จะเป็นโหมดคูณ FPS นะครับผมก็ผมจะใช้ให้ดูไปทุกโหมดเลยนะครับผมแล้วก็โหมด Custom นะครับผมสามารถปรับได้สูงสุดถึงคูณ 20 เลยนะครับผมซึ่งก็ผมไม่แนะนำเท่าไหร่นะภาพจะเป็นวุ้นนะครับผมนะโอเคก็ อ่ะ ตรงอื่นนะผม ให้เรามาเปิดตรงนี้นะครับ draw FPS นะครับผม จะได้เห็น FPS เวลาเราเปิด frame gen นะครับผมแล้วก็ตรงอื่นแล้วก็ไม่ต้องไปปรับมันก็ได้ครับ แบบนี้เลยนะครับผม แล้วก็ ส่วนตรงนี้นะครับผมเราก็เป็น default ก็ได้ครับdefault เลยนะครับผม แต่ผมว่าจะปรับเป็นแบบนี้นะครับเพราะว่าผมอยากเห็นเฟรมแบบว่าพุ่ง สูงสุดนะครับผมถ้าเราปรับเป็น default นี่บางทีมันจะ เฟรมบางทีมันจะไม่ค่อยพุ่งนะเพราะว่า มันจะ แบบว่าทำให้แบบจอเราไม่เกิดการภาพ แบบว่ามัน tearing อ่ะภาพขาดนะผมภาพแบบ เราเห็นว่าภาพต่อกันนะครับแต่ว่าผม อาจจะปรับเป็น off นะครับผมปรับตามผมก็ได้นะเนี่ย นี่ตามนี้เลยครับปรับตามผมก็ได้นะครับผม แล้วก็การตั้งค่าในเกมนะครับ ให้เราปรับเป็นโหมด Windows นะครับผม Windows Borderless นะครับผมหรือว่า Windows No Border อะไรพวกเนี้ยชื่อมันจะคล้ายๆกันนะครับ แล้วก็ ประมาณนี้นะครับผม วิธีใช้ก็ง่ายๆเลยนะครับ ให้เราเข้าไปที่ตัวโปรแกรมเป็ดนะครับผมแป๊บนึงนะ ให้เราเข้าไปที่ตัวโปรแกรมเป็ดนะครับ อันนี้โปรแกรมนะครับแล้วกดปุ่ม scale นะครับผมแค่นั้นเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะ เปิดอันนี้แป๊บนึง โอเค เช็คแป๊บนึงนะนี่บั๊กนะครับ โอเค ก็ วิธีการใช้ก็ตามที่ผมบอกนะครับกดปุ่ม scale นะครับผมหรือว่าจะกดปุ่มคีย์ลัดก็ได้นะครับผมซึ่งปุ่มคีย์ลัดก็จะเป็นปุ่ม Control Alternate และปุ่ม S นะครับนี่ เห็นปะ เราจะเห็นเลข frame rate นะครับที่อยู่มุมบนซ้ายนะครับผมเห็นไหม เฟรมเราก็จะพุ่งประมาณนี้เลยนะครับเห็นปะนี่ ประมาณนี้เลยนะครับ โหแบบว่าลื่นไหลขึ้นมากเลยนะครับผมนะนี่ดูดิ นี่ลื่นไหลขึ้นมากนะครับปะ จากเมื่อกี้ไม่เท่าไหร่นะครับผม ตอนนี้ลื่นขึ้นมาเลยนะครับปะ ใครที่จอเฮิร์ตซ์สูงๆนะครับก็ จะทำให้ดูลื่นตาขึ้นนะครับผมแต่ว่าผลที่ตามมานะครับผม ก็จะมันจะเพิ่ม latency นะครับผมก็คืออาการหน่วงเมื่อเราขยับเมาส์หรือว่าทำอะไรทุกอย่างในเกมเลยนะครับมันจะเกิด อาการหน่วงนะครับผมเพราะว่ามันไม่ใช่เฟรมจริงนะครับเป็นการใช้ AI นะครับผมเจน ภาพขึ้นมาซ้อนทับนะครับผมเป็นประมาณนี้นะครับโหมดคูณ2นะครับโอเค ต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดโหมดคูณ3ให้ดูกันเลยนะครับผม ก็โอเคเดี๋ยวผมจะปรับคูณ3นะนี่เป็นโหมดคูณ3นะครับ โอเค แล้วก็เดี๋ยวผมจะ control นี่ครับได้แล้วนะครับผม นี่โหมดคูณ3นะครับผม ประมาณนี้นะครับ FPS ก็จาก 70 กว่าๆนะครับผม ก็จะคูณ3เข้าไปนะครับ เป็นอันเนี้ยเห็นปะเลขมุมบนซ้ายนะครับผมอุ้ย เดี๋ยวผมลองเข้าฉากต่อสู้เลยนะครับ นี่ ก็ลื่นไหลนะครับผมรู้สึกว่า latency ที่เพิ่มเข้ามานะครับผมก็ไม่เท่าไหร่นะครับบั๊กปะเนี่ย มันก็ไม่เท่าไหร่นะครับ คือ มันไม่ได้มีผลขนาดนั้นนะครับสำหรับเกมออฟไลน์นะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นเกมออนไลน์นะครับผมไม่แนะนำให้ใช้นะเพราะว่า มันจะทำให้เสียเปรียบคู่ต่อสู้นะครับผมเพราะว่า สมมติศัตรู peek ออกมานะครับแล้วเวลาเราเห็นอะคือบางทีมันจะ ไม่บางทีอะคือมันจะ delay ครับ latency เพิ่มนะครับ นั่นแหละ ถ้าใครงงว่าไอ้ที่ผมพูด latency คืออะไรก็ลองไป ค้นหาดูกันนะครับผมก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกันนะครับ ก็คือ เวลาเรากดเมาส์ครับ แบบว่ากดเมาส์ปุ๊บทีหนึ่งแล้ว สมมุติเราเล่นเกมยิงปืนนะแบบกดเมาส์ทีหนึ่งปุ๊บ กว่ากระสุนมันจะยิงออกไปมันจะมีระยะเวลาอยู่นะครับก็คือนั่นแหละครับเรียกว่าแบบมันเป็นความหน่วงนะครับผม ประมาณนั้นแหละผมก็อธิบายไม่ถูกนะพูดไปเดี๋ยวงงนะครับเราลองไป search หากันดูก็ได้นะครับผมหรือว่าดูใน YouTube เปรียบเทียบกันนะครับ โอเคนะครับผม ประมาณนี้เดี๋ยวผมใช้คูณ3ให้ดูนะครับไปคูณ4นะครับ โอเค คูณ4เลยนะครับ แล้วก็เอาโปรแกรมเป็ดขึ้นมานะครับ ไม่รู้ว่าเห็นจอไหมนะตอนนี้เห็นไหม เหมือนจะค้างนะครับเห็นยัง โปรแกรมมันไม่ขึ้นหน้าโปรแกรมนะแป๊บนึงนะทุกคน ปึ๊บ ขึ้นยัง เอายังนะครับแป๊บนึงสักครู่ เหมือนจะติดบั๊กนะครับ โอเคมาละนะครับ ก็ นี่ครับหน้าตา เราก็มาปรับเป็นคูณ4นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะไปลองทีเลย ปึ๊บ ก็กดปุ่มนะครับ Ctrl Alternate S นะครับ นี่ คูณ4นะครับเฟรมเราจะพุ่งมาอยู่ที่200กว่าเลยนะครับนี่ประมาณนี้เลยนะครับ ก็คือ ตัวเลขไอ้68เนี่ยคือ frame rate จริงๆของเรานะครับแล้วก็ตัวเลข266เนี่ยก็คือ เฟรมที่ gen ออกมานะครับผมรวมกับเฟรมจริงก็กลายเป็น260กว่าๆเลยนะครับผมก็ ถ้าเราอยากให้เลขมันเสถียรกว่านี้แบบ ถ้ามันไม่แกว่งไปมานะผมแนะนำนะครับให้เรา ไปที่ตั้งค่าของเกมนะครับ หนึ่งนะกด E C ไม่ติดก็ให้เราไปที่ตั้งค่าของเกมนะครับผมแล้วก็ไป จัดการ cap FPS นะครับไว้ที่ ตามใจเราเลย แบบ FPS ที่คุณคิดว่าถ้าเราแบบแคปไปแล้วอ่ะมันจะคงที่แบบตลอดเวลาเลยนะครับผมก็คือ สมมติว่าคุณ ลองดู FPS ในเกมแล้วนะครับผมคือ FPS สมมุติว่ามันแกว่งอยู่ประมาณ70 80 65 70 80 อะไรแบบเนี้ยคือ ให้คุณล็อกเฟรมไว้ที่ 60 นะครับ มันจะทำให้ เสถียรขึ้นนะครับ ก็คือ หมายความว่าไงก็คือมันจะเป็น 60 ตลอดเวลาเลยนะผม มันจะไม่ต่ำไปกว่า 60 นะครับผม ประมาณนั้นนะ ถ้าคอม เราแบบว่า ดันไหว ดันเฟรมไหวนะครับ มันก็จะอยู่ที่ 60 ตลอดเลย ตามที่เราตั้งจำกัดไว้นะครับ เห็นปะ พอผมตั้งจำกัดเฟรมนะครับผม ให้สังเกตดูตัวเลขนะครับผม มุมบนซ้ายนะครับผม มันจะนิ่งขึ้นนะครับ เห็นปะ นี่ 60 นะครับ 58 ก็มีบ้างนะครับผม แต่ว่า มันจะอยู่แค่นี้นะครับ เห็นปะ 60 240 มันจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ มันจะแบบว่า เป๊ะๆอ่ะคือมันจะเสถียรนะครับ เดี๋ยวผมจะมาตีต่อยให้ดูครับ นี่ครับ ประมาณนี้เลย กดทงกดท่าอะไรกดทันนะครับ ไม่ถือว่าหน่วงมากเกินไปนะครับ ก็ FPS FPS baseline นะครับผม หรือว่า FPS จริงนะครับ ผมแนะนำให้อยู่ ประมาณ อย่างต่ำเลยนะ ผมแนะนำให้อยู่ที่ประมาณ 40 up นะครับผม 45 50 อะไรแบบนี้ครับ แต่ว่าถ้า 30 นี่ก็พอได้อยู่ครับ แต่ว่าถ้าเปิด frame gen อาจจะ ทำให้หน่วงนะครับผม ผมก็เลยแนะนำประมาณ 40 ขึ้นไปนะครับผมFPS baseline หรือว่า FPS ต้นฉบับ FPS จริงของเรานะครับผม 40 ขึ้นไปนะครับ โอเคก็มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองโหมด custom กันเลยดีกว่านะครับผม โอเค โหมด custom นะครับ ผมจะลองเป็น คูณ 10 กับคูณ 20 นะครับผม แบบว่าเอาให้มันเยอะไปเลยนะครับ นี่ ดูเดี๋ยวให้ดูครับ อันนี้ก็ผมจะปรับเลขเป็นคูณ 10 นะครับ นี่ แล้วก็กด unscale แล้วค่อย เดี๋ยวผมจะค่อยไป scale ในเกมนะครับ โอเค คูณ 10 นะครับผม Control Alternate S นะครับ นี่ครับผม คูณ 10 นะครับผม เราจะได้ประมาณนี้เลยนะครับผม สังเกตว่า FPS เรา FPS จริงเรามันร่วงไปอยู่ที่ 40 นะครับผม ผมก็งงเหมือนกันว่าทำไมเป็นแบบนั้นนะ คือ มันเป็นที่ตัวโปรแกรมเป็ดครับ มันลดเฟรมเราไป นิดนึงเพื่อเพิ่มความเสถียรนะครับผม ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับผม ที่มันทำแบบนี้คือมันจะทำให้เสถียรยิ่งขึ้นนะครับผม นี่ครับ เห็นปะ ตอนนี้ผม gen เฟรมมาแบบ 400 เฟรมนะ ผมถามว่าภาพวุ้นไหมก็ให้ท่านผู้ชมดู ดูด้วยตากันนะครับ ว่ามันวุ้นไหมก็ ถ้าถามผมนะครับ ว่าวุ้นไหมนะครับ วุ้นนะครับ วุ้น โดยเฉพาะตรงฝนนะครับ ให้เราดูตรงเม็ดฝนนะครับ คือมันวุ้นมากนะครับ คือผมสังเกตออกเลยครับว่ามันวุ้นคือเพราะว่ามันเป็นคูณ 10 เนาะ มันคูณเยอะนะครับผม แล้วก็ FPS baseline แล้วก็ ต่ำลงด้วยนะครับผม ทำให้เห็นความวุ้นชัดนะครับ แต่ว่า ถ้าบางคนน่ะแบบสมมุติ นั่งอยู่ไกลจอแบบเนี้ยจอใหญ่อะไรแบบเนี้ยแล้วก็นั่งไกลจอเอนหลังเล่นเกมอย่างเงี้ยคือ อาจจะมองไม่เห็นก็ได้ครับ ถ้าเราไม่เพ่งมากนะครับผมนะ ถ้าผมแบบมองไกลๆอย่างเงี้ยก็มันก็พอแบบว่า ผ่านตาไปได้นะครับผมมันก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นเนาะ ประมาณนี้ครับ โอเค ต่อไปสุดท้ายนะครับ ผมจะลองเป็น คูณ 20 แล้วกันนะครับ ว่า มันจะเป็นยังไงนะครับผมก็อยากรู้เหมือนกันนะ โอเค ก็ปรับเป็นคูณ 20 เลยครับ นี่คือเต็ม 10 แล้วเนาะ อันนี้เป็นคูณ 20 แล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผม ปิดก่อน แล้วก็ผมจะไปสเกลในเกมต่อนะครับ โคน alternate S นะครับ อันนี้เป็นคูณ 20 นะครับผมดู มันทำให้ FPS FPS จริงเรามันหล่นไปเหลือ 30 นะทุกคน ดูดิ ดูดิ เหลือ 30 เหลือ 27 อ่ะทุกคน ดูดิ แต่ว่าเฟรม ที่แลกมาก็คือ 500 กว่าๆแล้ว คือถือว่าเป็นตัวเลขที่เยอะมากนะครับ แล้วก็ ตอนนี้ครับ คือดูได้ชัดเจนเลยว่าตอนนี้ภาพแบบว่าวุ้นโคตรๆนะครับ ดูดิ แบบว่าวุ้นโคตรๆนะทุกคน คือดูออกได้เลยนะครับ แล้วก็ latency ก็สูงมากนะครับ คือหน่วงมากครับ เวลาหัน เวลาทำอะไรอ่ะ เนี่ย ภาพแทบจะวาร์ปเลยนะทุกคน ดูดิ แทบจะวาร์ปเลยนะ เหมือนใช้ เหมือนแบบเราดูคลิป AI generate สมัยก่อนอ่ะ ภาพมันจะแบบวุบวุบวาบนะครับผม วงวุ้นนะครับผม นี่ ประมาณนี้นะครับผมนะ โอเค ก็ ประมาณนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ผมแนะนำให้ใช้สูงสุดแค่ประมาณคูณ 10 นะครับ ก็หรือว่าถ้าใครอยากใช้เอาไปเล่นๆก็ตามใจเลยนะครับ โอเค ก็ สำหรับคลิปนี้ครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามกันด้วยนะครับผม แล้วก็ ย้ำอีกทีนะครับ ลิงก์โหลดก็อยู่ในดิสนะ ทุกคน บางคนหาไม่เจอนะ โอเค ก็ สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย